หน้าฟีดมีแต่น้องเจนนี่ ขายของจนรวย นี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้องสวยนะคะ แต่ว่านี่เป็นเรื่องของสมองล้วนๆ และความสามารถนี้ไม่ได้มาจากการเรียนค่ะ แต่ว่าเป็นทักษะการฝึกฝนสมองจากสนามจริงค่ะ มีทักษะอะไรบ้าง ข้อ 1 คือการจับจังหวะค่ะ เขาเรียกว่ารู้จักการจับจังหวะของคนที่สมองอยากได้รางวัล หรือว่า reward system จะเป็นการกระตุ้นได้ว่าเมื่อจับจ่ายแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขที่ได้ซื้อมันค่ะ อาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกสนุก รู้สึกคุ้ม มีจังหวะพูดที่ดี มีเรื่องให้ลุ้น แล้วก็มีการลดราคาอยู่ในช่วงสั้นๆ จนทำให้เรารู้สึกว่าต้องรีบซื้อ มีมุกตลกที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วก็มีดาราที่ชอบโผล่เข้ามาในไลฟ์ทำให้เรารู้สึกว่ามันคุ้ม และอย่างที่สองก็คือในไลฟ์เขาจะมีคนค้างอยู่ที่หน้าจออยู่หลาย ๆ คนใช่ไหมคะ แล้วช่วงไหนที่คนดูตกลง เขาก็จะมีการกระตุ้นด้วยบทสนทนาร่วมกับแขกรับเชิญ เพื่อกระตุ้นความสนุกให้คนที่ดูค้างอยู่หน้าจอ มีจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าเดิมค่ะ เป็นการไลฟ์แล้วสังเกตหน้าจอไปเรื่อยๆ และอย่างที่ 3 ก็คือเขารู้ว่าสมองเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนค่ะ วันหนึ่งเขาไลฟ์ประมาณ 18 ชั่วโมงค่ะ มันก็เลยเป็นทักษะการฝึกสมองเหมือนที่เราหัดอ่านหัดเขียน จนสามารถพูดขายแล้วก็ใช้ทักษะการขายได้คล่องตัว แล้วก็ทำยอดขายได้เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ส่วนเราในฐานะคนดูคนซื้อก็อย่าเพลินซื้อไปจนเงินหมดแล้วก็กระเป๋าแบนก็พอค่ะ